สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมารีวิวปืน Assault Rifle SBA 545กันนะครับผมรูปทรงคล้าย AK นะครับผมคล้ายๆยกันเลยครับถ้าเทียบกับ PUBG ก็น่าจะเป็นเบอร์ลิวนะครับน่าคล้ายคกันปืนนี้เอ่อปืนนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีบาเรลที่ด้านหน้าเปิดน,นะครับผมใส่เป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่ปลดล็อกจากเลเวลหมดเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แต่งได้นะครับก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะฮะแล้วก็ปลอกเก็บเสียงนะฮะซึ่งปอกเก็บเสียงถ้าที่ผมดูผมคิดว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับผมหมายถึงสายฟรีนะฮะแล้วก็ส่วนไอที่เราต้องไปปลดเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเริ่มต้นมาแค่เก็บเลเวลปืนก็ยากแล้วนะครับส่วกิฟต์กิฟจับนะฮะก็จะใส่เป็นอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะผมยังไม่ได้ลองเพราะผมเพิ่งกดมาเหมือนกันผมจะใส่เป็นอันนี้เลยตัวแรกเหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ผมลองกิฟต์มาทุกอันนะฮะอ,อันนี้นิ่งสุดนิ่งที่สุดเลย แล้วก็ใส่เป็น45แม็กกาซินนะฮะผมเพราะว่า30มันไม่พอศัตรูมีทั้งหมด3คนถึง4นะฮะผมยิงลงไป1ก็หมดแล้วก็เลยสัก45นะัดน่าจะน่าจะโอเคนะฮะแล้วก็ยิบด้านหลังปืนนะฮท้ายปืนตรงด้ามจับเรานะฮะก็ไม่ใส่เป็นอันนี้หรือใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เป็นสะโคบสโขบอันไหนก็ได้นะแล้วแต่ที่ถนัดส่วนถ้าใครทีออ่ถนัดแบบไม่ใส่สะโขบก็สามารถใส่เป็นตัวนี้ได้นะก็จะนิ่งขึ้นไปอีกโอเคฮะและเดี๋ยวเราจะไปลองปืนที่ผมบิ้วมานะฮะว่าลงไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียแบบไหนกันบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Cop. New zones coming online. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. <laughs> We've got reinforcements Targeted inbound. Down. New zone online. Charlie is compromised. Taking Damn, that shit was close. Control Charlie. Good to go! The enemy's attacking the zone. <gasps> Grenade! Your squadmates back on station. Stay sharp. Squadmates redeploying. Well done. Strut. Your squad needs to redeploy and well done. Enemies dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Fifteen seconds before zones relocate. We Ready control zones. Watch it! Five. Lock it down to earn points faster. We hold the zone. The enemy's closing on the objective. Drive them back. Lucky for you, I was around. It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy. You've got reinforcements inbound. Squadmates back on station. Good work. Zones up to me <sighs> in 15 seconds. I'm fading fast! I see an enemy. New zones identified. Get them locked down. Zones are active. Your squad mates redeploying. Well done. Zone is online. Your squadmates back on station. Good work. Time zone values have increased. We're contesting Echo. You got reinforced with this bounce. Lucky for you, the I was. ก็เท่าที่ลองเล่น s v a 5 4 5ดูผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่งและแรงเลยนะฮะถ้าใครไม่ชอบสไตล์ที่ไม่มีสโคบหรือออปติกก็สามารถเ,เปลี่ยนกลิบหลังนะฮะไปใส่ให้เป็นสโคบได้นะฮะก็จะเล่งง่ายขึ้นแนะนำว่าเป็นเลนส์ดอกนะครับเพราะว่าถ้าใส่คูนไกลมันจะดีด ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นปืนที่ดีนะครับส่วนปืนต่อไปจะเป็นปืนอะไรก็เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ